ไงดีของเลี่ยนๆอ่ะไม่กิน อย่างไข่ทอดอ่ะกินไหมกิน แต่ก็คือ มันต้องไม่มีน้ำมันเยิ้มอย่างผัดกะเพราหมูผัดกะเพราเราไม่เอาเลยเราไม่ค่อยชอบกินถามว่ากินได้อยู่ไม่ใช่ว่าไม่กินเลยกินแต่นานๆทีจะกินระหว่าง ไข่ต้ม กับไข่ทอดแล้วก็มาม่าต้มเลือกเลือกกินมาม่าต้มทุกวันได้นะแต่ถ้าให้เลือกกินไข่ทอดทุกวันไม่ไหวอ่ะมันมันเลี่ยนเกิน มาใหม่ครับเสียตะค่ะไม่ใหม่นะเสียตะก็มานานแล้วแหละ แต่วันนี้ฉันมาไลฟ์ไวเพราะวันนี้วันหยุดฉัน ฉันไม่ได้ไปไหน ตอนแรกจะไปกองพันแหละ แต่ขี้เกียจไปมันกินแล้วไงส้มตำกลางวัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยสิ พี่อู๋กินกับหนูไหม อร่อยนะ มันตาแซ่บคักไหม หนูไม่มาต้องอาทิตย์หนึ่งก็ถามหาหนูกันละสิ ว่าหนูหายไปไหนใช่ไหม หนูแค่มาไลฟ์ไม่ได้แต่หนูก็โพสต์ปกติอะหนูก็เล่น TikTok ปกติอะ แต่แค่มาไลฟ์ไม่ได้เฉยๆ โดนบล็อกไงนี่เขาเข้ามาป่วน ไปโลตัสได้อะไรมากิน ได้ของมา ซื้อของมาร้อยกว่าบาท แล้วส่วนชาบูไม่ได้ซื้อที่โลตัสชาบูไปซื้อข้างนอกค่ะ มาซื้อตรงเลยแถวแถวไฟแดง โอ้ยนี่อยู่ในเมืองร้านเยอะแยะขอแค่มีตังค์เถอะ กินขนาดนี้ไม่มีตังค์จะกินละ <laughs> กินเยอะเกิน วันเนี้ยใช้เงินไปประมาณเจ็ดร้อยอ่ะ ครับ ไม่รู้อร่อยไม่อร่อยแต่รู้อย่างเดียวว่าหิว เดี๋ยวดึกๆมันย่อยก็ต้องตามด้วยขนมปังซื้อเค้กกล้วยหอมมาไว้ถุง เค้กกล้วยหอมอยู่หลังตู้เห็นไหม เออหนูลืมบอกพี่หนูไม่ได้ไปหนูลืมบอก ตอนแรกอ่ะพี่บอกว่าพี่จะเลี้ยงส้มตำหนูใช่ไหมแต่กลางวันหนูกินแล้วหนูก็เลยไม่อยากแล้วแล้วหนูก็เลยไม่ได้ทักไปบอกว่าไม่ได้ไป แล้วพี่ไม่บอกว่าพี่จะเลี้ยงชาบูหรือหมูกระทะหนูจะได้ไปไง หนูก็เลยไม่ได้ไปหนูก็ไม่รู้ไม่เห็นพี่ทักมาหนูก็คิดว่าพี่พูดเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่กล้า กลัวพี่แบบบ่นไง ไม่กินสักที อะไรไม่กินสักที ซีอะไรซีสิวะ กินเยอะๆจะได้อ้วน ไม่อ้วนหรอก เพื่อนมันยังแบบหนูกินเก่งนะหนูกินเยอะกว่าเพื่อนด้วย เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยหนูพูดเลยว่า พูดแบบหยาบๆเหมือนปอบอะ <laughs> ตัวจะบอกว่าเห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยหนูกินเหมือนคนแบบเหมือนคนไม่เคยได้กินข้าวอะ จะบอกว่าไปร้านเหล้าอันดับแรกจะสั่งข้าวผัดจานกลางจานเล็กบางทีถ้าไปกันเยอะเพื่อนหิวก็ข้าวผัดจานใหญ่อย่างน้อยต้องกินข้าวก่อนถ้าจะกินเหล้าขอกินข้าวก่อนคือจะอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอกินข้าวไปก่อน ต้องอิ่มท้องก่อนไม่งั้นจะกินเหล้าไม่ได้ ถ้าไปร้านเหล้าแล้วใครพาหนูไปกินแต่เหล้าแล้วไม่สั่งกับข้าวให้หนูกินนะขอบคุณค่ะถ้าไม่สั่งกับข้าวให้หนูกินนะหนูเคืองอ่ะไม่ไปด้วยอีกเลย ไม่อายหรอกแต่เรื่องกิน แต่ผู้หญิงบางคนเขาไปเที่ยวกับผู้ชายเนาะเขามีคนเขาเคยเล่าให้ฟัง บางคนเขาไม่กล้ากินนะ เขาอายเขาจะแบบไม่กินค่ะไม่ค่อยหิวกินข้าวสองคำกินข้าวก็ไปหมดจานหนูบอกเลยจานหนึ่งหนูไม่อิ่มมันบอกเลย หนูต้องมีเบิ้ลสองเบิ้ลสามจนผู้ชายถามว่าเธออิ่มไหมเธอเอาข้าวอีกไหมหนูไม่รู้ว่าเขาประชดหนูหรือเปล่านะแต่ปัญหาคือเขาจะถามตลอดว่าอิ่มไหม <laughs> แล้วหนูก็บอกว่าเออไม่อิ่มเลยอ่ะหนูพูดแบบนี้หนูไม่อิ่มหนูก็บอกหนูไม่อิ่มอ่ะ หนูอิ่มหนูก็บอกว่าอิ่มอยากกินอะไรหนูก็สั่งไม่สนใจหรอกแล้วแต่ใครจะมองไงก็แล้วแต่ คนมันหิวเนาะจะมาห้ามไม่ให้กันกินมันก็บาปอ่ะสิ คนมันชอบกินจะให้ทำยังไง กินอิ่มแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แหละอารมณ์ดี บอกเลยถ้าคบใครแล้วใครพาอดนะ จะบอกเลยว่าไม่ไปต่อ ไม่ไปต่อจริง ถ้าไปคบกับใครแล้วคนนั้นพาอดข้าวทั้งวันบอกเลยว่าฉันไม่ไปต่อ ฉันมีเครื่องอ่ะ เพราะชีวิตฉันไม่เคยอด ฉันกินตลอดถึงฉันไม่มีแฟนฉันก็กินของฉันแบบนี้แหละ ไม่อยากอดเพราะอดแล้วมันบาปไม่เคยทรมานตัวเองด้วยการที่อดข้าวอดน้ำหิวก็กินจ้า ถามว่ากลัวอ้วนไหมก็มันไม่อ้วนไงมันก็เลยถึงไม่อดไง มีใครคุยได้ไหม อุ้ยเหงื่อมันก็ออกขาว่ะน่าเบื่อ ห้ามพากันอดนะ ขาวจังสวยด้วย ไม่ขาวค่ะตัวจริงไม่ขาวค่ะฟิลเตอร์ค่ะ